สวัสดีทุกผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยกันครับว่า ตัวละครพิเศษใหม่นะครับ ตัวละครตำนานสีแดงนี่นะ อัพเลเวล 1 ด้วยเงิน 250 เนี่ย ถ้าอัพถึงเลเวล 400 จะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเสียงได้ยินมั้งเนาะโอเคไม่เป็นไรก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่าไอตัว legend อะสีทองอะนะ ที่เลเวล1อะอัพด้วยเลเวลไม่ใช่ <laughs> ที่เลเวล1อัพด้วย500เหรียญเนี่ย มันเต็ม max 400 ที่ 40,000K นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวเนี้ยเลเวล1เริ่มต้นที่ 250 มันก็น่าจะจบที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ 20,000K นะครับ ก็จะใช่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องจดก่อนนะครับว่าตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ ตอนนี้มีเงินอยู่ 6 6 2 6 5โอเคนะครับ มา ก็ ตัวที่จะได้รับการ level up นะก็คือ อามาเทระสึนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ damage น่าจะแรงที่สุดในตอนนี้แล้วครับ ก็อัพตัวนี้แหละคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ จิระยะอยู่ที่ 2,001 นะครับ ส่วน อามาเทระสึอยู่ที่ 4,200 นะครับ มากกว่าตั้ง 1 เท่าเลยนะ 2 เท่าเลยนะ1 2 เท่านี่แหละฮะ ก็ เดี๋ยวดูกันว่านะครับเลเวล1ถึงเลเวล400นะครับ จะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อสังเกตอยู่ตรงที่เลเวล299ถึง300ปุ๊บเนี่ย ดูว่าจำนวนเงินจะกระโดดไหมนะครับ เพราะว่าตัวธรรมดาจำนวนเงินมันจะกระโดดตรงนั้นนะครับ มาโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 66265 นะครับ ไป ตึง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  ไปแล้ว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  โอ้โห มันมากครับมันมากมันมาก อ้าวว่าจะเบรกซะหน่อยดูไม่ทัน เผื่อมันกระโดดช่วง100ถึง200เดี๋ยวเราดูครับตอนนี้ช่วง ตึ๊บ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 อ่ะมันจะกระโดดไหมนะครับ มาดูกัน ถ้ามันไม่โดดก็จะอยู่ที่ประมาณ 75,000 นะ โอเคไม่โดดเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็น rate เพิ่มขึ้นทีละ210นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ210ไปแล้วครับถึง400ตึ๊ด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  ฮึบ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 โอ้โห เราเลเวล399ถึง400นี่ 100K นะครับ ตึ้มนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้โอ้ยตอนนี้ก็เหลือเงินทั้งหมดนะครับ46นะครับ315เนาะโอเคเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าตกลงแล้วนะครับ จะใช้เงินกี่เหรียญนะครับในการอัพเลเวลนะครับ 66265 นะครับ ลบ 46315 นะครับ ก็อยู่ที่นะครับ 19,950K นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่านะครับ ตีเราตีเป็นเลขกลมๆเลยก็ประมาณ 20,000K นั่นเองนะครับ ตัว เลขละครตัวมอน เรียกตัวละครตัวมอนงงงอ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ กลุ่มตัวสีแดงเนี่ยนะครับ เลเวล1นะครับ จะเริ่มต้นที่ 250 นะครับ อัพไปถึงเลเวล 400 นะครับ จะใช้เงินจำนวนทั้งหมด ตีกลมๆเลยนะครับ 20,000K นะครับ 20,000K ก็ใครอยากจะอัพถึงเลเวล 400 ก็ เก็บเงินรอเลยครับ 20,000K ทีเดียวถึง 400 นะครับ แต่ถ้าจะเอาตรงตัวจริงๆก็จะอยู่ที่ 19,950K นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลเวล 400 เนี่ย ถ้าเราไปพามันไปตีด่าน Nightmare จะไหวไหมนะครับ เอ้า แหมโฆษณาเข้า เอาละเดี๋ยวผมจะพามันไปตี Nightmare ดูมันจะเข้าไหมนะ เอานะ ปึ๊บออกให้หมดนะครับ ก่อนอื่นเรายังไม่เอาเสาไป เอาไปตัวธรรมดาก่อน จะไหวไหม โอ้ลดครึ่งเลยเนี่ย ใช้ได้ทีเดียวใช้ได้ ว้าไม่ธรรมดา รอบนี้เราเพิ่มเสาให้ครับ เพิ่มเสา speed เสา power ให้นะครับ จะแรงขึ้นแค่ไหนครับ พึบ ติด speed แล้วทำไมมันช้า อ๋อ delay นิดนึงเหรออ๋อประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นเราอยู่ที่ตัวละครอัพเลเวลนะครับ อ่ะ โอเค สรุปอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งไหนๆก็ไหนๆละ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวละครที่ เลเวล1เริ่มต้นที่ 250 นะครับ จะเพิ่มจำนวน ครั้งละ 250 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล 400 เนี่ย อยู่ที่ทั้งหมด 19,950K นะครับ หรือตีเป็นตัวเลขกลมๆเลย 20,000K ครับ เก็บเงินไว้เลยครับ 20,000K เพื่ออัพเลเวลเป็นเลเวล 400 นะครับโอเค สรุปตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไขข้อสงสัยเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ